เนื่องจากเกษตรกรประสบความเดือดร้อน ต้องสูญเสียสิทธิ์ในที่ดิน และกลายเป็นผู้เช่าที่ดิน หรือต้องเสียค่าเช่าที่ดินในอัตราสูงเกินสมควร ไม่ได้รับความเป็นธรรม และเสียเปรียบจากระบบการเช่าที่ดิน การจำหน่ายผลผลิตตลอดมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช 2518 และยังได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ เพื่อมาดำเนินการปฏิรูปที่ดินให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้ และเป็นแบบอย่างที่ดีสืบไป โดยมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.เป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการดำเนินการ และแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งตลอดระยะเวลา 41 ปีที่ผ่านมา สปก.ได้ดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกิน ให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้ พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร และคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม เพื่อให้เกษตรกรยังคงเป็นกระดูกสันหลังของชาติสืบไป สปก.มีหน่วยงานในสังกัดแยกตามภารกิจแบ่งเป็น ราชการบริหารส่วนกลาง ประกอบด้วย 8 สำนัก 1 กอง 1 ศูนย์ และราชการบริหารส่วนภูมิภาค ประกอบด้วยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัด 72 จังหวัด ในปีพุทธศักราช 2559 มีอัตรากำลังข้าราชการ 1,986 อัตรา พนักงานราชการ 339 อัตรา ลูกจ้างประจำ 238 อัตรา
ในวันครบรอบ 41 ปีของสปก.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการจัดที่ดินทำกิน ก็ขอให้การดำเนินการใน ปีต่อไปเป็นไปตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้ รวมทั้งเป็นที่พึ่งของเกษตรกร ในระยะยาวต่อไป ในปีต่อจากนี้ไปสปก.เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้นโยบายของทางรัฐบาลเนี่ยประสบความสำเร็จ รวมทั้งนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอง ประการที่ 1 นโยบายในเรื่องของการลดต้นทุนปัจจัยการผลิตและเพิ่มโอกาสการแข่งขันในพื้นที่ที่สปก.รับผิดชอบ ขอให้ทางสปก.ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ในส่วนที่ 2 ก็ขอให้ไปทำการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดีเพิ่มมากขึ้น ในส่วนที่ 3 เรื่องของเส้นแนวเขตซ้อนทับ หรือมีการประกาศล้ำไปในเขตพื้นที่ของทางรัฐหน่วยงานต่างๆ ก็ขอให้ดำเนินการโครงการ One Map ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลในการที่จะทำให้แนวเขตอยู่ในมาตราส่วน 1:4,000 เหมือนกัน แล้วก็ ร่วมกันในการพิจารณาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการจัดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญปีนี้นโยบายจัดที่ดินแห่งชาติของทางท่านนายกรัฐมนตรี ขอให้ดำเนินการจัดที่ดินทำกินในรูปแบบใหม่ ที่ให้สหกรณ์ การเกษตรเข้ามาใช้พื้นที่ เพื่อที่จะทำให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่สามารถที่จะอยู่ได้ แล้วก็ทำให้ นโยบายของรัฐบาลเนี่ยประสบความสำเร็จ ก็ขอให้ร่วมกันดูแลรักษาป่า หรือจะส่งคืนผืนป่าตรงนั้นให้กับทางกรมป่าไม้ไปดำเนินการร่วมกันในการจัดป่าชุมชนต่อไป ขอให้ทางสปก.ดำเนินการประสบความสำเร็จต่อไปครับ
ภารกิจของสปก.ในอดีตจนถึงปีพ.ศ. 2518 สปก.ได้ดำเนินการจัดที่ดินไปแล้วจำนวนประมาณ 35,500,000 ไร่ คิดเป็นเกษตรกรประมาณ 2,750,000 ราย ในขณะเดียวกันได้ดำเนินการก่อสร้างแหล่งน้ำไปแล้ว 164 แห่ง ปรับปรุงแหล่งน้ำอีกจำนวน 166 แห่ง ได้ดำเนินการตัดถนนไปแล้วจำนวน 28 สาย และปรับปรุงถนนอีก 11 สาย นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการอบรมเกษตรกร ไปเป็นจำนวน 2,570,000 ราย สำหรับในปีงบประมาณ 2559 นี้มีแผนงานที่จะดำเนินการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร จำนวนประมาณ 600,000 ไร่ คิดเป็นเกษตรกรประมาณ 63,000 ราย และยังมีแผนงานที่จะปรับปรุงแหล่งน้ำอีกจำนวน 86 แห่ง และก่อสร้างแหล่งน้ำอีก 96 แห่ง ก่อสร้างถนน 10 สาย ปรับปรุงถนน 15 สาย และมีโครงการอบรมเกษตรกรอีกประมาณ 46,000 ราย นอกจากนั้นจะดำเนินการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบต่างๆ ที่ยังไม่ชัดเจนให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการให้เกิดความโปร่งใสในการทำงาน เกษตรกรจะรับความเป็นธรรมยิ่งขึ้น
นอกจากนี้สปก.ยังมีการพัฒนาส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในพื้นที่สปก.ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้กลไกท้องถิ่นเป็นหลักผ่านโครงการต่างๆ
เรามี โครงการส่งเสริมต่างๆ ที่เราได้ไปพัฒนา ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรเนี่ยก็คือโครงการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์กลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ บ้านหนองสนม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ จังหวัดยโสธร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเมลอน หมู่ใหญ่ร่วมใจ
ครับในเรื่ององค์ความรู้นะครับก็ได้รับความรู้เรื่องได้ความอนุเคราะห์ของสปก.นะที่ได้ให้เราไปดูงาน คิดว่าสปก.นี่ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสปก.ก็ คงจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนครับก็ขอขอบคุณครับ
ผมมีความคาดหวังว่าอยากจะปรับปรุงกฎหมายและระเบียบของสปก.เนี่ยให้มีความทันสมัยขึ้น มีความถูกต้องชัดเจนขึ้นเป็นการป้องกันไม่ให้ข้าราชการของเราเนี่ยทำผิดกฎหมายทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ จะทำให้เกิดประโยชน์เกษตรกร สิทธิของเกษตรกรจะได้รับความคุ้มครอง ภายใต้กฎหมายระเบียบที่ถูกต้องและแม่นยำ นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องสารบบที่ดินของสปก.เนี่ยยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ขาดตกบกพร่องแล้วก็สูญหายไปเป็นจำนวนมาก มันไปกระทบสิทธิ์ของเกษตรกร เอกสารเขาหายเขาก็เสียสิทธิ์ ผมก็คาดหวังว่าจะได้ปรับปรุงสารบบต่างๆของสปก.เนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมเองอยากจะพัฒนาบุคลากรของเราเนี่ยให้มีความรู้ความสามารถมากขึ้น เราจำเป็นจะต้องส่งเสริมบุคลากรของเรา ได้รับการอบรมต่างๆให้มากขึ้น ทั้งกฎหมายปกครอง ทั้ง ความรู้ด้านการพัฒนาอาชีพ พัฒนาเกษตร เพื่อพร้อมที่จะรับกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม ประโยชน์สูงสุดก็จะตกแก่เกษตรกร แล้วผลสุดท้ายจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนครับ
สปก.ยังคงยึดมั่นในเจตนารมณ์การจัดที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัยให้เกษตรกรผู้ยากไร้ พร้อมการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้ลูกหลานได้มีทรัพย์สินทำกิน และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม จัดที่ดิน สร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม